หาเงินเข้าวัด ชุดใหม่เหรอเซนนี่ชุดใหม่เหรอ สวย หาชุดไปเป็นรอบเลย สามชุด ปาด ชุดไหมแม่ ใบหน้าปะนี่
จะไปโบกรถหรือเปล่าจราจร
อาร์ตไม่โกนหนวดโกนเขาลูก
วันนี้เป็นโจรครับผมแต่งเป็นโจร
อันนี้ทาให้มันดำเหรอ
บอมันนี่อ่ะบริไม่ได้กดไม่ได้เขียนตืมเลย
มันแมวมาเหรอลูกเอ้ย
เราเป็นโจร
อันใดก็อยากจะบอกอยู่นั่นเถอะกับ
เดี๋ยวจะเป็นโกนครับผมเดี๋ยวจะโกนทั้งหมดเลย
มามันเหมือนจะขึ้นลำเรื่องอันพระสุทนมโนราแบบ เด็ดลูกพี่ครับพี่ครับพระยาคายใช่ไหม
เพื่อได้ขึ้นเป็นเสด็จพ่อในบนเวที
โอเค
วันนี้มีท่าใหม่นะบอส
อันไหนอาร์ตว่าดีบอก็ว่าดีนะอาร์ตไหนดูเล็บซีเลยพวกมึงทำอะไรมาเนี่ย โอ้ยหนัว
ART ครับผม
ใครอ่ะ
อาร์ตไง
อ๋อ
อาร์ตมัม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 ปลา ไทยไทยไห่ครับผมทำให้
สวย ขายบัตรนะเร็ว
พี่น้อง อย่าลืมซื้อโอ้เพลงสิบอก อย่าลืมซื้อบัตรจองตัวนะครับผมกลุ่มปิดวันนี้นะครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับเมื่อนี้แดนนี่โชว์ใหม่นะแต่เป็นแบบเป็นโชว์คู่กับพี่ฟุกอาร์ตกับพี่ฟุก กีลังกาผ่านข้อกันเลย
เพลงช่วงไหน
ช่วงไอ EDM ครับผม EDM เจอกันเลยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับบอสว่าเป็นไง
เมื่อไหร่จะถอดเสื้อคะ
ฮะ
มันก็ได้อยู่ตามจริงอ่ะมันอยากถอดเลยซื้อ
เขินอยู่ เดี๋ยวเก็บไว้สงกรานต์
ย่าไปถอดไปเดี๋ยวเงินซื้อยังถอด ให้เขาจับบ่ายนะ
เฮ้ยบ่เคยถือไปจะเดี๋ยว ไปวันนี้บอสเปิดครับไอ้ฟินขับวันไหนนะ
ที่1 เมษายน
1 เมษายนผมเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ครับผม
น้องเวฟโอเคยังนี่
โอเคแล้วครับผม
เจ็บคอไหมล่ะ
หายแล้วครับมันดีขึ้นแล้วครับผมแต่ว่าเราจองคิวผ่าตัดไว้แล้วก็คือผ่าออกดีกว่า
อีก6 เดือน
อีก5 เดือน
ให้มันยั่งเด้ออีก5 เดือนเด้อ
5 เดือนยังอยู่ครับผมแข็งแรงอยู่
บัตรยังพี่ต้องการบัตรยังบ่นี่บัตรยังนี่ วีซ่าบอกกพิธีกรอยู่ ถ้ากูลงดีดี บอกรับคิวงานอาจจะคิวงานเดือนนี้จ้าเดี๋ยวน่าจะช่วง มันแก้ไขอยู่พี่น้องมันแก้ไขคิวเอ็มพีอย่างไรมันก็เลยบ้านแล้วใจเย็นนะ
อันไหนว่างก็เลยเติมอยู่ว่าจะทำ
เติมอยู่ไม่มันมีหลายๆอย่างยังไม่ได้ลงตัวก็เลยรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เริ่มใจจังแล้วมาเจอแม่หาก็จังเต็มตาหล่อนนั่งนาอายุอะไรละไม่เกินสองหน้าตา ก็เรียกแทบมีเสน่ห์เต็มฟองเจ้าของเดิมนั้นเคยครอบครองแล้วก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน จับจังมาจับกินใจ มองใดแล้วก็ดูความหวัง ฟืนไฟมันไหลแหลกลาม หน้าไฟหน้าฝันหัวคำไล่เด แม่ฮ้างมหาเสน่ห์เท่กว่าสาวๆ นักเรียนมอ
แม่ฮ้างอย่างเจ้าจับกว่าสาวๆ นักเรียนมอ โอ้ยน้อ ไอ้คิดบ่ จอจังมาสาวแม่ฮ้าง คนงามมาคำแพงเอ่ย เคยมีแฟน กล้าตามก็ธรรมดาก็เกินแล้ว อ้ายนั้นเคยแซว เคยฟังแล้วก็บอกว่าห้ามเป็นตาม หากไอ้ห้ามใจไว้ก็บ่ฟังได้น้องเอ่ย อ้ายหวังเสยแม่ฮ้างคนไทย เฮ้ย เฮ้ย
สบายใจเย็นได้ไกลได้คนได้คุย เว้าสวยๆ จำคงกันโทและกับหมู่ในน้อง เมื่อเย็นแล้วเป็นแม่ฮ้างก็บ่ได้ห่างคือกระทอง ประสบการณ์จะคงมากพอแต่ปีนี้หนอก็เลยนิยม
นิยม นิยม ที่แสนนิยม อยากแลอยากลุ้นอยากลอง อยากจองและเป็นผู้สร้างสม แม่ฮ้างและเป็นสาวตาคมและเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตา ถึงมีผัวสี่พันบ่เป็นปัญหาใดๆ เลย
ปัญหาบ่มี บ่มีปัญหาหยังเลย
เอาเอ้ย โอวาสา แม่ฮ้างนางมีดาว มีดีอีหลีเด้อสมประการ น้ำดีคือสิ่งที่ดีต้องการ ขอเอาไปถึงจอ โดนไงมาหลายคนก็ตามสั่ง มันบ่พัง มันบ่ห่างกะจังพอได้น้องพี่ อยากร่วมชีวิตกับแม่ฮ้างสะเล
ใส่ละ ใส่ละ ผู้ใดขอ ผู้ใดขอแม่ฮ้างคือบ่ทันได้เห็นตา
มันจ่อได้แค่เดียวพี่น้อง หันดนตรีมันจ่อได้แค่เดียว
อยากแลอยากลุ้นอยากลอง อยากจองเป็นผู้สร้างสม แม่ฮ้างเป็นสาวตาคม เป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตา ถึงมีราคีผ่านมาบ่มีปัญหาใดๆ เลย
ปัญหาบ่มี บ่มีปัญหาหยังเลย